สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันหยุดของยายกบอีกแล้วเพื่อนๆจ้ายายกบก็จะเดินออกไปหน้าโรงงานเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าที่นี่ไม่ที่โรงอาหารไม่มีข้าวขายนะเพื่อนๆ วันหยุดเขาจะไม่ขาย เราก็จะเดินไป หาซื้อของกินที่หน้าโรงงานเพื่อนๆ ว่าหน้าโรงงานมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกับข้าวของหวานอะไรแล้วแต่เนาะเพื่อนๆเนาะของคาวของหวานผลไม้จะมีทุกอย่างเฮ้ยยายกบว่าจะไปซื้อ ยากันยุงเพื่อนๆ ไบก้อนจะไปซื้อหาซื้อไบก้อนสเปรย์แบบสเปรย์เพื่อนๆ เพราะว่าในในห้องบางครั้งมียุง เวลาเราเปิดประตูหลังห้องเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็จะมียุง ก็เลยว่าจะไปซื้อไบก้อน มียุงมีมด <laughs> เดี๋ยวจะเดินออกไปหาซื้อของกินด้วยเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าๆเอกบก็จะพาเพื่อนๆเดินไปอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้อากาศแดดดีไม่ไม่มีแดดเพื่อนๆอากาศดี ดูแดด <laughs> ไม่มีแดดวันนี้ อากาศเป็นครึ้มๆเพื่อนๆเหมือนจะมีฝนตกเนาะ ไม่มีแดดวันนี้ยายกบเลยไม่ถือร่มออกมาเพื่อนๆไม่ถือร่มออกมา เราจะไปดูกันเพื่อนๆว่าเราจะได้อะไรกลับมากินเนาะเพราะว่าวันก่อนนั้นที่ยายกบออกไปก็ได้ส้มได้ ส้มตำ ได้ส้มเขียวหวานได้ส้มตำ วันนี้จะได้อะไรเนาะจะออกไปดูก่อน บางทีอาจจะแวะที่ร้านตัดผมด้วยเพื่อนๆเพราะว่าผมมันยาวแล้วแล้วปลายมันเริ่มแหลมแล้วเนาะเพื่อนๆ ผมที่ยายกบทำสีมามันก็เริ่มแตกปลาย แต่ไม่รู้ว่ามันแต่เช้าอยู่เนาะร้านเขาอาจจะยังไม่เปิดบางทียายกบอาจจะออกมาอีกรอบนึงหลังจากที่พี่สาวกลับมาจากบ้าน อาจจะออกมาอีกรอบนึงตอนนี้ตอนเช้าหิวข้าวเพื่อนๆหิวข้าว เพราะว่าเราเคยกินตอนเช้าเนาะเราเข้ากะเช้าหกโมงเช้าเนี่ยเราเคยกินตั้งแต่ตีห้าตีห้าครึ่งตีห้ากว่าๆก็ได้ <laughs> ก็ได้อาการหิวขึ้นมาอีกแล้วเพื่อนๆได้อาการหิวขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันเพื่อนๆว่าเราจะได้อะไรเดี๋ยวยายกบจะอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งว่ายายกบได้อะไรมามั่งเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวพี่สาวกลับมาจากบ้านเขามาถึงห้องแล้วเดี๋ยวค่อยโทรหาเขา แล้วค่อยออกมาอีกรอบเพื่อนๆมาออกมาอีกรอบอาจจะ อาจจะตัดผม หรือบางทีอาจจะไป ให้เขาดูเบอร์โทรศัพท์ให้ใหม่เพื่อนๆเพราะว่ายายกบสมัครอินเทอร์เน็ตไว้เป็นรายเดือนเดือนละ เดือนละสามร้อยกว่าบาท เน็ตมันไม่เร็วเพื่อนๆเน็ตมันไม่เร็ว มันจะหมุนติ้วติ้วมันลด speed ยายกบจะไปเปลี่ยนเป็นแบบ แบบ ไม่ลด speed นะเพื่อนๆ เพราะว่าทุกวันนี้ยายกบใช้เน็ตวันละสามสิบสองบาทสามสิบสองบาททุกวัน เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้ยายกบจะซื้อเบอร์ใหม่เลยเพื่อนๆจะใช้เบอร์ใหม่ไปเลย เฮ้ย เน็ต <laughs> เน็ตหมุนติ้วติ้วทำอะไรก็ไม่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะอัปโหลดคลิป ก็กว่าจะได้แต่ละคลิปนานมาก ไปกันจ้า